สวัสดีครับ วันนี้ผมจะ มาสอนเรื่องการหาพจน์ใดๆของลำดับ เรขาคณิต โดยใช้โปรแกรม geogebra และโปรแกรม Excel แล้วตบท้ายด้วยโปรแกรม ภาษา python นะครับ เรามาลองดูตัวอย่างกันเลยครับ ตัวอย่างที่ 2 จงหาพจน์ที่ 7 ของลำดับเรขาคณิต ที่มีพจน์แรกเป็น 4 พจน์ที่ 2 เป็น 20 และพจน์ที่ 3 เป็น 100 เริ่มต้นกันเลยครับ ก็ให้ a 1เท่ากับ 4 ให้หา r ก่อนครับ r หายังไง r ก็เท่ากับ a 2หารด้วย a 1ก็เท่ากับ 20 หารด้วย 4 ได้ออกมาเป็นเท่ากับ 5 นะครับ เสร็จแล้วเรา confirm โดยการหาจาก a 3หารด้วย a 2อีกครั้งหนึ่งนะครับ a 3ก็เป็น 100 หารด้วย 20 ก็ออกมาเท่ากับ 5 เพราะฉะนั้น r ก็เท่ากับ 5 นะครับ เป็นการ ยืนยันคำตอบว่า r เท่ากับ 5 แน่นอน ต่อไปหาพจน์ที่ 7 ก็จากสูตร an นะครับ เท่ากับ a 1คูณ r กำลัง n ลบ1เพราะฉะนั้นแทน n ด้วย 7 ลงไปครับ a 7เท่ากับ a 1คูณ r กำลัง7ลบ1ก็กลายเป็น a 7เท่ากับ a 1คูณ r กำลัง6 a 1ก็เป็น4นะครับที่โจทย์ให้มา r เป็น 5 ที่เราหามาได้ 5กำลัง6คราวนี้ถ้าเราไม่ต้องการทดเลขนะครับ เราก็ แยก5กำลัง6มาเป็นเลขยกกำลัง2จำนวนคูณกัน ก็เป็นอะไรครับ5กำลัง2คูณกับ5กำลัง4นะครับ แล้วก็จัดกลุ่มใหม่ครับเอา4ไปคูณกับ5กำลัง2แล้วค่อยมาคูณกับ5กำลัง4 5กำลัง2มีค่าเท่ากับ25 25คูณ4ได้อะไรครับได้100ส่วน5กำลัง4ก็คือ5กำลัง2คูณกับ5กำลัง2 5กำลัง2คือ25 25คูณ25เป็น625เพราะนั้นบรรทัดนี้จะกลายเป็น100คูณกับ625เท่ากับเท่าไหร่ครับ 62,500 นี่คือวิธีที่ 1 ข้อนี้ทำได้ 3 วิธีครับเป็นอย่างต่ำนะครับ เอามาดูวิธีที่ 2 ครับ ก็จากสูตรก็ใช้เป็น A7 นะครับ เริ่มเป็น A3 แทนเพราะ A3 คือ100 ก็ R กำลัง7ลบ3ก็เท่ากับ A3 7ลบ3ได้4ไฮไลท์เหมือนเดิมนะครับ สีแดง3บวก4ได้7นะครับ นี่คือเทคนิคในการทำโจทย์สูตร A กำลัง n ของลำดับเลขานะครับ เพราะนั้น A3 คือ100 R คือ4 R คือ5นะครับ โทษที5กำลัง4 5กำลัง4ก็625 100คูณ625ก็เป็น 62,500 จะเห็นว่าทั้ง2วิธีได้คำตอบต้องเท่ากันนะครับ ขึ้นอยู่กับเราว่าเราจะเลือกใช้วิธีไหนในการทำเพื่อการคำนวณเลขเราง่ายขึ้นนะครับ เสร็จแล้วเราจะมาดูวิธีการทำด้วยโปรแกรม geogebra กันครับ ผมเปิด geogebra ขึ้นมาใหม่นะครับเดี๋ยวเทียบเคียงกับโจทย์เดิม ผมก็มาที่เมนู View คลิกที่คำว่า CAS นะครับ ย่อมาจาก Computer Assistant System นะครับอันนี้จะกำหนดค่าให้ A1 ก็ คลิกเข้าไปที่บรรทัดแรกนี่ครับ A1 ก็พิมพ์ A1 นะครับ การกำหนดค่าใน geogebra ต้องใช้โคลอนแล้วเท่ากับนะครับ แล้วก็ เลข4นะโจทย์นี้เป็น 4 กด Enter ครับ ก็จะได้ A1 เป็น 4 ต่อไป A2 โคลอนเท่ากับ 20 นะครับ ต่อไป A3 โคลอนเท่ากับ 100 จากสูตร R R โคลอนเท่ากับ A2 หาร โทษครับ หาร A1 กดออกมาต้องได้ 5 โอเคนะครับ หรือถ้า A3 นะครับ A3 หาร A2 กดมาต้องได้เท่าไหร่ครับ ต้องได้ 5 เช่นเดียวกันนะครับ อันนี้หาสูตร AN ครับ A วงเล็บ N อันนี้เหมือนฟังก์ชันนะครับ แล้วก็โคลอนเท่ากับ A1 คูณกับ R ยกกำลัง วงเล็บนะครับ n ลบ1วงเล็บปิดนะครับ แล้ว enter ครับ จะได้สูตรออกมา อันนี้ขอเต็มจอนะครับ แล้วก็เลื่อนออกมาครับนะ A1 ก็คือตัวนี้เพราะฉะนั้นอยากหา A7 A วงเล็บ 7 นั่นเองครับ ต้องได้ 62,500 โอเคครับ เสร็จแล้วเรามายืนยันนี้ว่าที่สูตรถูกไหม ถ้าเราใช้ A2 ล่ะ A2 ก็ต้องคูณกับ R ยกกำลังเท่าไหร่ครับ 5 ครับ2บวก5ได้ 7 ก็ 62,500 หรือ A3 ก็ต้อง คูณกับ R ยกกำลังเท่าไหร่ครับ3บวกเลข7บวก4นะครับ ก็ได้เข้า 62,500 เช่นเดียวกันนะครับ อันนี้คือ วิธีการทำด้วยโปรแกรม geogebra นะครับต่อไปนะครับมาทำด้วยโปรแกรม Excel กันครับ ผมเปิด Excel ขึ้นมา A2 ผมพิมพ์ 1 A3 ผมพิมพ์ 2 เสร็จแล้ว ผมก็เอาเมาส์มาคลิกเลือกครับ กด Ctrl Shift แล้วลูกศรลง แล้ว เลื่อนไปเลือกตรงคำว่า Fill นะครับ เติมคำว่าเลือกคำว่าชุดข้อมูล เราต้องการให้ ชุดข้อมูลในคอลัมน์นี้นะครับ เปลี่ยนโดยแบบเชิงเส้นคือเปลี่ยนทีละ1ข้อมูลตัวสุดท้ายผมต้องการทั้ง 10แล้วกันครับ 10 ตัวก็คือ n นั่นเอง 10โอเคครับอย่ารันเลขให้เลยนะครับว่า 10 เสร็จแล้ว ผมก็มาเลื่อนไปหน่อยครับ พิมพ์ A1 A2 A3 แล้วก็ R นะครับ A1 โจทย์ให้มาคือเท่าไหร่ครับ 4 A2 เป็น 20 A3 เป็น 100 100 นะครับ R สูตรใน Excel ต้องเท่ากับนะเท่ากับ A2 หารด้วย A1 กด Enter หรือเลือกใหม่ครับ เป็น A3 หาร A2 ก็ให้ 5 เท่ากัน เสร็จแล้วครับมาดูวิธีการหาพจน์ A1 A2 A3 ไปเรื่อยนะครับ วิธีที่ 1 นะครับก็ เท่ากับ A1 ใช่ไหมครับ4นะครับแล้วนี่ A2 ก็โทษนะครับ A1 เท่ากับ A1 นะครับ แล้วก็ กด F4 นะครับให้มันขึ้น dollar sign ทั้งหน้า G และหน้า 2 ครับเพื่อให้สูตรใช้ A1 ตลอดนะครับแล้วก็ คูณ R นะครับ R ก็เป็นเท่าไหร่ครับ 5 ครับ F4 เหมือนกันครับ แล้วก็โทษนะครับนี่คูณ แล้วตัวหลังก็ยกกำลังนะครับยกกำลังวงเล็บ n ครับ n คือตัวข้างหน้านะครับ n แล้วก็ลบ1นะครับแล้วก็ enter ครับ โอเคครับส่วนมันถามแล้วก็เอาเมาส์มา เลื่อนมาตรงมุมขวาล่างให้เป็นเครื่องหมายบวกเข้มๆแล้วกด ดับเบิลคลิกครับนะครับ มันก็จะ run ค่าให้เลยนะครับโอเคครับเพราะนั้น A10 ก็เท่าไหร่อ่ะ7.8 ล้านวิธีที่2ครับก็พิมพ์4 20 100อันนี้โจทย์ให้มานะครับแล้วก็เอาเมาส์มาเลือกครับกด Ctrl Shift แล้วก็ลูกศรลงครับ แล้วไปที่เมนู Fill นะครับ เลือกชุดข้อมูล ต้องการข้อมูลในชุดคอลัมน์เหมือนกันแต่ชนิดตรงนี้มันเป็นแบบเรขาคณิตก็มา เลือกตรงเรขาคณิตนะครับเพราะนั้นเปลี่ยนทีละนี่ก็คือ r นี่เองครับ r เป็น5ครับอันนี้ค่าสิ้นสุดเราต้องประมาณว่าจะจบที่เท่าไหร่ที่เราเห็นว่า A10 นี่ประมาณ7ล้านกว่านั้นเราก็เอาสัก10ล้านนะครับ1 0เติมไป7ตัว1 2 3 4 5 6 7กดตกลงครับ เห็นไหมครับมันก็ได้คำตอบออกมาเหมือนกัน นี่ต่อไปครับวิธีที่3วิธีที่3ก็ใช้ความสัมพันธ์ของ A2 เท่ากับ A1 คูณ R ครับอันนี้ก็เป็น4ถูกไหมครับ อันนี้ A2 ก็เท่ากับอะไรครับเท่ากับ D2 คูณกับอะไรครับคูณกับ R R R เพราะฉะนั้น R ต้องการให้มันอยู่บนที่ครับก็กด F4 Enter ครับเสร็จแล้วเอาเมาส์มาเลื่อนอยู่มุมขวาล่างให้เป็นลูกกากบาทเครื่องหมายบวกเข้มแล้วก็ดับเบิลคลิกครับ เห็นว่าวิธีที่3ก็ออกมาเท่ากันนะครับต่อไปวิธีสุดท้ายครับ Advanced นะครับตั้งสูตรให้มันนะครับมาดูนะครับ วิธีการตั้งสูตรให้มัน ก็เอาเมาส์มาเลือก4ตัวนี้นะครับแล้วก็กด Ctrl Shift F3 ครับ มันก็จะขึ้นคำว่า สร้างชื่อจากค่าในแถวบนก็คือจะตั้งชื่อ4ว่าเป็น A1 20 เป็น A2 นั่นเองคือ ตั้งสูตรให้มันนั่นเองโอเคไหมครับเสร็จแล้วตรง n ก็คือ1ถึง10นี่ผมก็จะมาตั้งชื่อมัน n พิมพ์ n ให้มันนะครับ เสร็จแล้วเวลาทำตรงนี้จะทำแบบเดิมไม่ได้เพราะเราต้องการให้ข้อมูลมันรัน1 2 3นะครับเราก็จะกด Ctrl F3 แทนนะครับ Ctrl F3 นะสร้างสูตรครับสร้าง ชื่ออะไรชื่อเป็น n แล้วก็เอาชีตอะไรครับเอามาเลือกตรงนี้ครับ เลือกคลิกตรงนะครับให้เส้นประอยู่ตรง A2 นะครับสังเกต A2 มันเป็น dollar sign 2ค่านะครับเพราะนั้นเราต้องการให้มันวิ่งในแนวคอลัมน์แล้วก็ คือต้องการ fix ที่ A ก็เอา dollar sign ทั้งสองออกไปนะครับแล้วก็กดตกลงครับ คุณก็จะเห็นว่ามันขึ้นสูตรมาให้ดูครับเอาเมาส์ไปคลิกดูถูกต้องแล้วครับกดปิดไปครับ อันนี้วิธีที่3วิธีที่4แล้วนะครับก็ เท่ากับครับแล้วก็ต่อไปกดเลยครับ F3 ครับปุ่ม F3 ปุ๊บนะครับ มันจะขึ้นสูตรที่เราตั้งไว้นะครับวันนั้นจะเลือกสูตรอย่างไรเอาเมาส์ไปคลิกก็ได้หรือถ้าไม่อยากเมาส์ไปคลิกก็เอามือไปกดตรงลูกศรลงนะครับ กด1ครั้งนะครับขึ้น A1 สูตร A1 ปุ๊บแล้วก็กด Enter ครับ แล้ว A1 จะไปอยู่ตรงช่องนั้นแล้วครับแล้วก็คูณใช่ไหมครับ Shift star แล้วก็กด F3 อีกเหมือนกันครับตอนนี้ต้องการเป็น R ก็กดหัวศรลงเลื่อนไปถึง R ครับ ถึง R แล้วกด Enter ครับเอายกกำลังก็ Shift Cap ยกกำลังแล้ววงเล็บเปิด กด F3 ครับไม่ต้องพิมพ์เลยครับแล้วก็ R ยกกำลัง N ใช่ไหมครับก็ลูกศรลงมาถึง N ครับ ถึง N แล้วกด Enter ครับแล้วก็ลบด้วย1วงเล็บปิด เสร็จแล้วนี่คือสูตรนะครับเหมือนสูตรที่เราเขียนนะครับเราตั้งให้มันเป็นสูตรเราจะได้จำง่ายแล้วก็กด Enter ต้องได้4ครับ ขอโทษครับ ต่อแล้วเราจะเห็นว่า มันได้20แสดงว่าตรง n เราผิดนะครับเราก็ไปแก้ตรง n โดยไปกดใหม่ครับ Ctrl Shift F3 ไปดูตรง n นะครับ เมื่อกี้มันคลิกที่2มันต้องผิดแล้วต้องคลิกเปลี่ยนเป็น1แล้วแล้วก็เปลี่ยน A 3เป็น A 2นะครับแล้วก็คลิกใหม่ครับ แล้วกด enter ครับแล้วก็ปิด เขาบอกต้องการบันทึกไหมตอบใช่นะครับนะครับกลับมาเป็น4ครับเมื่อกี้พอดีทำผิดแต่แล้วก็เมาส์ไปเลือก ตรงมุมขวาล่างเป็นเครื่องหมายบวกโอเคแล้วเดี๋ยวมันคลิกครับโอเคไหมครับเห็นไหมครับค่ามาเท่ากันเลยครับเพราะฉะนั้นทั้ง4วิธีวิธีที่4นี่ก็ ยากมากขึ้นนะครับแต่ถ้าเราเข้าใจครับทำได้ทั้ง4วิธีนี้เราก็ถือว่าโอเคนะครับต่อไปครับขอมาทำด้วยโปรแกรม Python กันครับ ขอเก็บตัวนี้ไปก่อนนะครับPython นะครับ กดขึ้นมาครับ Python ก็ แบบง่ายๆก่อนครับก็ a1 นะครับ a2 a3 Python สามารถกำหนดค่ากี่ค่าก็ได้ภายในบรรทัดเดียวครับเป็น4 20 100ถูกไหมครับเช็คดูถูกไหม a1 ต้องได้4เขียนพร้อมกันอีกได้เหมือนกันครับ a3 กดออกมาครับถูกต้องแล้วครับเพราะนั้นหา r r เท่ากับ a2 หารด้วย a1 ถ้า ต่อไปพิมพ์ R ดูครับ ได้ 5.0 เพราะนั้นเราไม่อยากให้มันติดทศนิยมเราก็ พิมพ์ใหม่ครับ ก็พิมพ์ R เข้าไปเหมือนเดิมครับ แต่เติมคำว่า integer ครับ int วงเล็บเปิดแล้วก็วงเล็บปิด คือเปลี่ยนมันเป็นจำนวนเต็มนั่นเองเพราะฉะนั้นดูใหม่ครับ r ก็ออกมาเป็น 5 แล้วถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นตอนนี้อยากหา a7 ถ้าหาจากสูตรก็ได้ครับ a7 เท่ากับ a1 คูณ r คราวนี้ยกกำลังใน Python ใช้ star 2ตัวครับ ยกกำลัง วงเล็บ โทษครับไม่ต้องวงเล็บก็ยกกำลังอะไรครับ ยกกำลัง6นะครับ ปุ๊บ a7 หลังนั้น a7 กดค่ามาครับได้อะไรครับ 62,500 หรือจะหา a7 จากตัวนี้ a2 คูณ r ต้องยกกำลังเท่าไหร่ครับ2บวก5ได้7พิมพ์ a7 ครับ 62,500 เหมือนกัน หรือจะหาจาก a3 คูณ r ยกกำลัง3บวกอะไรได้7ครับ4 a7 ได้เท่าไหร่ครับ ได้ 62,500 เหมือนกันคราวนี้ถ้าวิธีนี้คือแบบง่ายสุดเลยวิธีที่ ยากมากขึ้นอีกนิดนึงครับ ก็คือแทนที่เราจะต้อง กรณีถ้าโจทย์มันไม่ใช่เป็น 4 20 100 เป็นโจทย์ใดๆนะครับเราก็ทำได้อีกวิธีหนึ่งนะครับ a1 a2 a3 เท่ากับนะครับขอขยายจอนะครับ ก็ทำในรูปของ list นะครับ ก็เป็น วงเล็บเหลี่ยมครับ แล้วก็ for โทษนะครับ integer a ครับinteger a นะครับ แล้วก็ for a in ใน input นะครับ input แล้วก็วงเล็บ แล้วก็ enter 3จำนวนติดกันนะครับ ของ geometric นะครับ sequence เสร็จแล้วให้มันแยกออกมาทีละตัวก็ใช้คำสั่ง split นะครับ split แยกยังไงครับ แยกโดยใช้เครื่องหมาย โดยดูเครื่องหมายวงเล็บนะครับไอ้คอมมานะครับenter โอเคไหมเราพิมพ์เข้าไปครับแล้วโจทย์แบบนี้ดีคือไม่จำเป็นต้องเป็นโจทย์นี้ก็ได้ครับ แต่คราวนี้เอาโจทย์นี้ 4 20 100 enter ผ่านนะครับเพราะนั้นพิมพ์ดูดิ a 1 a 2 a 3เท่ากับ 4 20 100ไหม ถูกต้องนะครับคราวนี้ถ้าหา an หา a 7เราอยากให้มันยากขึ้นก็เหมือนเดิมครับกำหนดเป็น ฟังก์ชันครับ an เท่ากับ lambda นะครับ lambda n โดยที่สูตรว่าอะไรครับ a 1คูณ r ยกกำลัง n ลบ1โอเคนะครับ เสร็จแล้วอยากหา a 7ก็ an นะครับ วงเล็บ 7 เหมือนกันครับ ต้องได้ออกมาเท่ากัน 22,500 เห็นไหมครับเพราะฉะนั้นเห็นว่าวิธีนี้ก็ ยากขึ้นนิดนึงครับแต่ก็จะทำได้ง่ายขึ้นเช่นถ้าเรา กำหนดใหม่ เอาเป็นอะไรดีครับ enter เอาเป็น1 2 4แล้วกัน1 2 4เห็นไหมครับเราเปลี่ยนโจทย์ได้ เพราะนั้น ก็เหมือนเดิมครับ an ใช้สูตรนี้ หา a แล้วเอาง่ายๆ ตัวถัดไป a 4ต้องได้8ถูกไหมครับ an 4กดออกมาครับ จะเห็นว่า an 4มันได้125อันนี้ไม่ได้ผิดครับเพราะว่ามันเอาค่า r ตอนที่ก่อนหน้านี้เป็น5มานะครับเพราะนั้นถ้าจะให้ถูก ผมก็ต้องมา ตรงนี้ใหม่แล้วกันนะครับ a เสร็จแล้วก็1 2 4เสร็จแล้วก็หา r ครับให้ r เท่ากับ2ถูกไหมเปลี่ยน r ใหม่ครับเสร็จแล้วก็มาหา a n เอาฟังก์ชันนี้ลงไปแล้วครับ เสร็จแล้วก็หา a 4นะต้องได้8โอเคยังครับนะเพราะนั้นขอแก้ไขพอดีใช้ตัวเดิมตัวแปรตัวเดิมก็จำค่าเก่านะครับเพราะนั้น วันนี้ขอจบการนำเสนอการหาลำดับเรขาคณิต ด้วยโปรแกรม geogebra และโปรแกรม Excel ตบท้ายด้วยโปรแกรมภาษา Python นะครับหวังว่าผู้ที่สนใจนำไปฝึกฝนดูครับเราจะได้เข้าใจว่าคณิตศาสตร์นี่มันอยู่ในตัวโปรแกรมคำนวณหลายโปรแกรมเลยโดยเฉพาะการเขียนโปรแกรม คอมพิวเตอร์นะครับ Python นะครับถือว่าสะดวกมากนะครับขอบคุณครับ